ฟิล์มคือเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งครับที่เข้ามาทำงานกรุงเทพเนาะไม่เก่งธรรมดาหล่อด้วยประเด็น
นี่โสดมานานเท่าไหร่แล้ว
2 ปีกว่าได้
2 ปีเลยเหรอฟิล์มอยากได้แบบไหนเข้ามาถ้า recruit ได้อ่ะหน้าตาอ่ะฟิล์มเป็นคนชอบผู้หญิงหน้าตาแบบไหน
ผมชอบผู้หญิง
อ่ะแล้วหนุ่มโสดประจำ EP นี้นะฮะก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
กับกล้องอะนะ
ใช่
หรือกับพี่
<laughs> เกิดกล้อง
กับกล้องนะชื่อฟิล์มครับ099ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
โอ้มาถึงมันก็จะแจก contact
เอ้า ก็ชัดเจนก็บอกว่าโสดก็คือโสดก็ชัดเจนอยู่ใช่ไหม
อ่ะโสดอ่ะ ไม่ต้องยังไม่ต้องบอกเบอร์ไม่ต้องบอกเบอร์
โสดโสด
เนี่ยถามนิดนึงฟิล์มคือใครฟิล์มทำอะไรอยู่ตอนนี้มีอาชีพอะไร
อ๋อ ฟิล์มคือเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งครับที่เข้ามาทำงานกรุงเทพเนาะ
อ่าฮะ
พ่ออยู่ใต้แม่อยู่ตะวันออกมาเขามาพบรักกันที่กรุงเทพแล้วก็มาปะกันนะแล้วก็มีผมขึ้นมาอันนี้ฟิล์ม
อ่าฮะ อ่า อันนี้คือต้องละเอียดขนาดนี้ <laughs> เออเออเรียนอะไรมาวะจบอะไรมา
คือนี่ ฟิล์มคือใครไงใช่ไหม ผมจบเรียนบริหาร
อ่าฮะ
อันดับแรกนะเรียนบริหารก่อนแต่ว่าไม่เคยทำบริหารเลย
แล้วทำอะไรจบมาทำอะไรอ่ะ
จบมาก็ทำงานที่เกี่ยวกับฟรีแลนซ์ก่อนเลยไม่ทำเงินเดือนเลยไม่รู้เรียนมาทำไมเราเคยมีเพื่อนแล้วก็เคยอยู่ในบรรยากาศงานประจำแต่ไม่ได้ทำงานประจำเองนะก็คือไปแบบไปอยู่แวดล้อมกับคนที่เขาทำงานประจำ
อืมอืม
แล้วก็เห็นจากพี่ป้าน้าอาคุณป้าสองคนที่เขาทำงานประจำว่าชีวิตมัน
อืม
loop แบบวนอยู่กับเงินเดือน
อืม
แล้วก็วนอยู่กับเงินต่อเงินซึ่งบางทีผมว่ามันเหนื่อย
อืม
ก็เลยเลือกทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์
อ๋อนี่คือตั้งแต่เรียนจบมาเป็นฟรีแลนซ์มาโดยตลอดเลยเฮ้ยแล้วอยู่ได้ขนาดนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ ก็ตั้งแต่นั่นก็ประมาณ13 ปีนะฟรีแลนซ์ยาวเลย
โอ้ เก่งนะเซล
มันด้วยพี่ผมเก่งใช่จริงๆไม่เก่งธรรมดาหล่อด้วยประเด็น
<laughs> เอ้ยแต่มันหล่อจริงไอ้ฟรีแลนซ์ที่ฟิล์มบอกเนี่ยมันคือทำงานอะไรอะ
ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่มอเกษตรนะพี่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนนะมันก็เลยดูห่วยแตกมากแต่ว่ามันจะเป็นเด่นเรื่องของกีฬา
อ่า
บาสเกตบอลแล้วก็เด่นอีกอย่างนึงคือเรื่องของการแสดง
เฮ้ย
เอาจริง
มาเป็นสายนักแสดง
นักแสดงแต่ว่าไม่ใช่นักแสดงแบบในงานบันเทิงนะครับแต่เป็นแบบงานแสดงโชว์ต่างๆเช่นเราไปแบกกองมั่งเราไปตีฆ้องมั่งเราไปใส่ชุดไทยยืนถือธงอะไรแบบนี้
เออ อ่าฮะ อ๋อในงานอีเวนต์ต่างๆเออ
มันจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วมันได้เงินดีคืออาจารย์ที่เขาทำรับโชว์เงี้ยเขาก็จะจ้างเราไป
เออ อ่าฮะ
ด้วยความที่หน้าตาเราพอได้ตอนนั้นไง
อ่าฮะ
ตอนที่เรายังเป็นแบบร่างแรกของเราเด็กต่างจังหวัดนะเขาก็จ้างเราโชว์ครั้งละเท่านี้เท่านี้
อ่าอ่า อ่า
มันเยอะกว่าเงินที่เราไปทำเด็กเสิร์ฟทำอะไร
อ่าฮะ
เราก็เลยชินกับการทำอีเวนต์และเป็นฟรีแลนซ์พวกนี้แล้วมันได้ job ดีเราก็เลยเลือกทำฟรีแลนซ์มาตลอด
อ๋อ อ่าฮะ
นี่คือเหตุผลที่ทำฟรีแลนซ์
แล้วที่ทำมามีอาชีพอะไรบ้างเอาสักสามสี่อาชีพที่ฟิล์มทำมา
โหเล่าวันนี้ไม่จบนะ
เอ้ยเอาสักหน่อยนะเอา
เล่าวันนี้ไม่จบนะ
มึงก็อย่ายาวมากเอาสักหน่อย
นักแสดงอิสระครับนักแสดงอิสระ
ก็คือถ่ายอะไรบ้างถ่ายโฆษณา
นักแสดงก็จะมีโฆษณา มีละครครับละครช่องแล้วก็ละครสั้นแล้วก็จะมีเรื่องของ MV ซีรีส์พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ
Loop Entertainment อาชีพที่2หลักๆเลยก็คือเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตครับผมเดี๋ยวเรื่องของบริษัทเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะ
อืม อ่ะ <laughs> ทำมานานยังตัวแทนประกัน
เดี๋ยวขึ้นให้ ตัวแทนประกันทำมาได้พักใหญ่ๆครับหลายปีอยู่เหตุผลที่ทำแค่เหตุผลเดียวเลยคือมีคนเขามาเสนอขายแม่
อืมอืม เออเออ
แล้วเขาพูดไม่รู้เรื่องเราก็ไม่อยากให้เงินแม่มันจ่ายทิ้ง
เออเออ
เราก็เลยไปดูเสร็จอยากทำเองก็เลยทำเลยเอาค่าคอมมาแบ่งกับแม่
สมัครเองเลยเออ อ๋อก็เลยเป็นตัวแทนด้วยเลย
ใช่ทำเองทำให้แม่เองทำของตัวเองไปเลยแล้วก็เลยเป็นตัวแทนไปด้วยเลยอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นมาตั้งแต่ตอนมหาลัยคือแดนเซอร์ครับ
เออ เต้นเหรอ
ผมเป็นแดนเซอร์
เฮ้ยสัก step เนี่ยสัก
ผมเป็นแดนเซอร์
step ได้ไหม
ป้าเมียมาเลยนี่เห็นไหม อันนี้ตัดออกไปนะอย่าไปเอาแล้วไม่เสียภาพพจน์หมดผม
เฮ้ยแดนเซอร์จริงจังคือเป็นแดนเซอร์ด้วย
เป็นแดนเซอร์พี่ทุกวันนี้ก็ยังรับเป็นอีเวนต์ครับแดนเซอร์แต่ว่าคอนเสิร์ตไม่ค่อยได้ขึ้นแล้วเพราะว่ามันซ้อมเยอะ
เออเออ
ก็ใช้เป็นอีเวนต์ที่จบแบบ part ต่อวันมากกว่า
อ่าฮะก็คือแสดงโชว์เปิดงานปิดงานอะไรกันไป
แล้วก็มีสอนตามสตูแล้วก็เป็นแดนเซอร์อีเวนต์ตามสถานบันเทิงด้วยกลางคืน
อ่าฮะเฮ้ยทำเยอะจริงว่ะ
ใช่ไหม มีอีกอาชีพหนึ่งก็เรื่องของ
อะไร
นวด
เฮ้ยเป็นหมอนวดนี่คือตามอ่าง <laughs> นวดยังไงวะนวดยังไง
อันนั้นโดนนวด ผมจบหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งคือเรื่องของแพทย์แผนไทย
อะไรคือทำให้ฟิล์มไปเรียนแพทย์แผนไทยอ่ะ
อยากนวดแม่
โอ้โห
เหมือนเดิมเลย
มาเวนี่คือดราม่าเข้าผู้หญิงต้องเข้ามึงแล้วนะอยากนวดแม่เลยต้องไปเรียนแพทย์แผนไทย
ใช่คือตอนเนี้ยที่บ้านแม่เขาต้องทำเรื่องของสวน เรื่องของเกษตรเต็มตัวครับแล้วเราก็เห็นว่าเมื่อยบ่อยเราก็เลยอยากนวดท่านแล้วก็พอเรียนปุ๊บมันใช้ประโยชน์ได้
อ่าฮะ อ่า
มันนวดคนอื่นต่อได้ด้วย
แล้วเคยไปรับจ้างนวดจริงจังไม่เป็นหมอนวดจริงจังมีไหม
เคย
คืออย่างฟิล์มนวดชั่วโมงเท่าไหร่
ปกติถ้านวดที่ร้านนะครับก็จะ
อ่าฮะ
ชั่วโมงละ200 300ใช่ไหมครับ
เออ
แต่ของผมเนี่ยจะเป็นนวดแบบเขาต้องการแบบ private
เออ
ไปตามบ้านหรือว่าเขาต้องการแบบคนที่เขาสูงอายุเงี้ยเขาไม่สะดวกมาร้านอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็จะไปนวดให้ที่บ้าน
ชั่วโมงเท่าไหร่ที่ฟิล์มได้
แล้วแต่ rate ที่
ที่คุยกัน
ลูกค้าเขาจะเรียกแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าเขามีปัญหาหนักน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ
ถ้าอันไหนที่มันคุยแล้วไปเช็คแล้วมันรู้สึกว่ามันหนักก็อาจจะแบบ rate มากกว่าปกติ ครับเช่นแก้อาการยาวนานอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
แต่ถ้าอาการเมื่อยหลังปกติออฟฟิศซินโดรมนี้ก็นวดที่ร้านได้
เฮ้ย test ได้ไหมแบบนวดคอเมื่อยคออยาก test นวดยังไงเออเอาจริงๆเหรอ โอ๊ยพอแล้วพี่ฟิล์มมานั่งคุยเถอะเชื่อแล้วว่านวดเป็น
กดแม่งเลย
เอออันนี้คือที่มาอีกอาชีพหนึงคือการนวดซึ่งมันไม่ match กับคุณเลยนะคือผู้ชายจะไม่ค่อยแบบเอาตัวเองลงไปทำอะไรอย่างไม่รู้เหมือนกันว่าหรือเรามองว่าเออมันคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าการเป็นนวดแผนโบราณหรืออะไรเงี้ยหรือนวดแผนไทยอะไรเงี้ย
ผมชอบทำอะไรหลายอย่างแล้วก็แม่งก็ไม่ได้ดีสักอย่างผมเป็นคนชอบทำอะไรเยอะๆเราอยากรู้ว่าเราจะมีตัวตนตรงไหนได้บ้างที่เราสามารถทำได้
แล้วตอนนี้ยังรับแบบแก้อาการนวดหรืออะไรทำ
ถ้ามีลูกค้าที่อาจารย์เขาส่งมา
อ่าฮะ
เราก็รับครับหรือว่าถ้าเกิดช่วงไหนแบบว่างจริงๆนะ
เออ
ไม่อยากฟุ้งซ่านก็จะไปทำที่ร้านเช่นแบบเพราะมันเวลานวดเนี่ยมันจะมีใบหลักสูตรหลายหลักสูตร
เออ
ของผมจะเป็นนวดไทยนวดสปานวดเท้าก็คือได้หมดทั้ง3หลักสูตร
อืม อืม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 
ก็เวลาฟุ้งซ่านจริงๆเบื่อๆก็เข้าร้านไปเลยทำที่ร้านได้
อ๋อไปเป็นหมอนวด แล้วคือบางอย่างอ่ะเราไม่ได้ทำตลอดมันไม่ลืมเหรอแต่คุณไปแสดงคุณไปเต้นอย่างเงี้ยอ่ะบางทีมันไม่ได้เต้นนานมันไม่แบบร่างกายมันแบบ
มันไม่ลืมหรอกแต่แค่มันจะฝืด
ไม่แต่ว่าคือฟิล์มเป็นคนที่แบบว่าเก่งไม่เก่งผมไม่รู้แต่ว่าฟิล์มทำอะไรได้หลายอย่างหลากหลายน่าจะเจอผู้หญิงเยอะทำไมยังโสดอยู่ครับนี่โสดมานานเท่าไหร่แล้ว
2 ปีกว่าได้
2 ปีเลยเหรอโสดแบบไม่มีแฟนไม่มีสถานะคำว่าแฟน
ไม่มีครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกัน
ผมไม่ใช่ประกัดนะพี่บาสโดนตัวใครแล้วก็ spark ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
เออ มันก็ต้องมีบ้างเรายังหนุ่มอยู่ไงอาถามนิดนึงไงอย่างตอนที่ฟิล์มมีแฟนอ่ะฟิล์มเป็นแฟนแบบไหนอ่ะเอาวัยรุ่นก่อนกว่านี้ก็ได้อ่ะแฟนคนแรกอ่ะ
แฟนคนแรกมันยังไม่มีความคิดอะไรเลยครับ มันแค่ถูกใจกันที่รูปร่าง
อืมอืม
มีความชอบกันที่รูปร่างก็เลยโฟกัสกันแค่เรื่องของรูปร่าง
<coughs> คบนานไหมแฟนคนแรก
คนแรกอยู่ประมาณปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเราคบกันเรื่องของหน้าตาแล้วก็เซ็ก
อันนั้นคือสมัยวัยรุ่น
วัยรุ่นมหาลัย
วัยรุ่น มหาลัย
ช่วงนั้นก็แบบสดชื่นอ่ะมันวัยสดชื่น
<coughs> มันเล่าร้อนมันเล่าร้อนเออเออ
มันเร่าร้อนไงช่วงนั้นเราไม่คิดอะไรอยู่แล้วแค่เอาตัวรอดจากการจบมหาลัยนี่ก็ยากชิบหายแล้วตอนนั้น
เออก็เลยมีแฟนอ่ะหน้าตาดีอ่ะโอเคเรื่องบนเตียงมันมีบ้างอะไรเงี้ยอ่าฮะ
เอาจริงผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคนอย่ามองว่าดีเลยธรรมดา
พอมันมีเป็นแฟนที่แบบเป็นฟิล์มจริงๆที่แบบมีวุฒิภาวะแล้วฟิล์มเป็นแฟนยังไงอ่ะ
ไม่รู้เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีวุฒิภาวะเท่าไหร่
ไม่ใช่ เอาคนล่าสุดเอาคนล่าสุดที่แบบว่าอ่ะ
แต่คนล่าสุดเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตผมละแต่แค่ว่าต้องเลิกด้วยความที่ผมได้ทำตัวไม่ดีเอง
อยู่ด้วยกัน ฟิล์มเป็นเวอร์ชันไหนตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ย ผมไปฝากความสุขไว้กับ คนอื่นทั่วหมดเลยเพราะเรามองว่าตัวเราเองอะทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขมันเป็นช่วงที่เราหลังจากโควิดด้วยพี่
เออเออ
หลังจากโควิดแล้วการเงินเรามันถดถอย
อืม
งานมันก็หายด้วย
อืม
ถ้าผมพูดมา 4-5 งานเนี่ยพี่นับดูดิว่าโควิดมันมาทีเดียวเต้นหมดละ
เต้นไม่ได้ละไม่เลยเออ
อีเวนต์ไม่ได้ละ ละครไม่เปิด
เออละครไม่มี
นวดร้านนวดปิด
ปิดเออ
คนไม่เข้าบ้าน
เออ
เหลืออะไรอะ
แทบจะไม่เหลืออะไรละ
แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เออเออ
เพราะงั้นพอรายได้มันหายอะเงินเก็บมันถูกใช้เรื่อยๆบวกกับ
เออ
เราจะต้องแบบ ต้องคอยดูแลตัวเองคอยดูแลกันอะไรเงี้ยมันเกิดเหตุการณ์คือผมก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกตัวเองแบบทำอะไรก็ไม่มีความสุขเลยไม่ success เลย
เออเออเราเคยแบบว่าดูแลคนนู้นคนนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ภาวะการเงินเรามันทำให้ดูแลไม่ได้อ่า
อืม ใช่แล้วผมเป็นประเภทหนึ่งนะที่เดี๋ยวนี้ก็กว่าจะรู้ตัวว่าต้องใช้เวลาเวลาผมอยากจะมีเขาเป็นแฟนอะผมอยากให้เขามีความสุขผมก็เลยจะทำอะไรก็ได้ทำตามใจเขาทุกอย่างให้เขามีความสุขอะ
อืม
แล้วพอเขายิ้มเขาดูหัวเราะผมก็มีความสุขมันเหมือนกันเป็นการเสพความสุขจากคนอื่นไปเลยอะ
อืมอืม มัน แต่มันก็น่าจะดูโอเคนะเพราะคุณก็คบกับเขามาประมาณหนึ่งแล้วทำไมถึงแบบมันถึงได้ทำลายความสัมพันธ์ครั้งนี้ลง
มันมีเหตุผลหลักๆสำหรับผมนะก็คืออย่างแรกคือเรื่องของสไตล์ที่มันไม่ตรงกันสไตล์เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของความเชื่อที่มันไม่ตรงกัน
เอาแต่ถ้าตอนแรกมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ควรจะไม่คบหรือเปล่าวะพอมันรู้จักกันอะสไตล์ไลฟ์สไตล์ต่างกันอย่างที่เขาบอกว่าชอบคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันกินข้าวเหมือนกันดูหนังเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยพอมันต่างกันทำไมเราถึงเลือกที่จะคบต่อ
เราชอบไงพี่
ชอบคือชอบอะไรของเขาชอบหน้าตา
ในตอนแรกคือเราชอบว่าเขาสวยเขาน่ารัก
อืมอืม
แล้วเขาก็ดูเป็นคนดีมากๆที่เราเคยเจอในชีวิต
อืมอืม
แต่เรารู้แหละว่าไลฟ์สไตล์พอเริ่มคุยกันอะเรารู้แหละว่ามันไม่ใช่มันต่าง
อืมอืม
แต่ว่าเราอยากจะลองคบด้วย
อื
ลองคบดูเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบไปแล้ว
มอืม อืมอืม
ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังว่าทำไมวันนั้นไม่ลอง
ไม่ลองแล้วฟิล์มเป็นแฟนแบบไหนดูแล take care ผู้หญิงคนนี้ขนาดไหน
เท่าที่ทำได้พี่บัส
เออ
เท่าที่ทำได้
ที่ทำอะไรให้เขาบ้าง
เขาอยากไปไหนอ่ะ ผมจะพยายามทำตัวเองให้ไปให้ได้
ก็คือไม่รับงานวันนั้น
เท่าที่ผมทำได้
อ่าฮะ
ถ้าเขาต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มีเงินนะในวันนั้นแต่ผมอ่ะจะหาวิธีการเพื่อจะไปส่งเขาให้ได้
อืมอืมอืม
ไปนะขับรถพาเขาไป รถเขาด้วยนะ
อืม
ขับรถพาเขาไปไปนู่นไปนี่ให้เขาลำบากน้อยสุดเวลาที่เขามีภาวะต่างๆที่มันต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยผมก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าไปช่วยเขาได้
อืมอืม
ถึงแม้มันจะดูเล็กน้อยแต่แบบผมทำได้เท่านั้นนะ
ก็คือไป take care ทุกอย่าง
พยายามเท่าที่ทำได้
เออก็น่าจะดูผู้หญิงก็น่าจะดูโอเคกับสิ่งที่เราทำให้
แต่ก็นั่นแหละพี่ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์มันต่างไอ้คำความพยายามที่ผมทำมันดูเป็นเรื่องที่บางทีมันไม่ถึงใจเขาด้วย
มันต่างคือมันต่างขนาดไหนอะพูดได้ไหมสามารถพูดได้ไหม
ไอ้อย่างแรกคือเรื่องไลฟ์สไตล์ใช่ป่ะ
เออ
อย่างที่สองคือเรื่องของ การใช้ชีวิตในเรื่องของการเป็นอยู่ ต้อง
อืม
ผมเป็นสไตล์คือผมไม่ชอบเป็นหนี้
อืมอืมอืม
ผมชอบกินอยู่อย่างเงี้ย สบายๆรถขับมือสองก็ได้อยู่บ้านเก่าก็ได้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยกับเขาจะคนคนละแบบกับเขาคือต้องเป็นโปรไฟล์ดี
อืม อืม อือฮะ
แล้วก็ยอมมีภาระทางการเงินเพื่อให้โปรไฟล์ดีด้วยงานด้วยอะไรของเขา
อ๋อ สมมติ iPhone ออกใหม่ฉันต้องมีเพื่อขึ้นมาว่าจะออกมาใหม่ละ
ประมาณนั้น
กินกาแฟร้านดังๆหรือแก้วเป็นร้อยๆอย่างเงี้ยถ่ายลงหรือไปเข้าฟิตเนสทั้งๆที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายแต่อยากถ่ายรูปเช็คอิน
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ให้มีสังคมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มากขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ไปประมาณนี้เพราะโปรไฟล์เขาต้องดีไง
แล้ว เออ แล้ว แล้วเราเคยคุยกับเขาไหมว่าเฮ้ย เธอลดอะไรแบบนี้ลงมาไหมเรามาอยู่กับแบบเอาความสุขที่มันจริงๆแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยเคยคุยไหม
เคยคุยแล้วก็ทะเลาะกันแต่มันก็ผ่านมาแล้วล่ะพี่
เออมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้
มันก็ผ่านมาแล้ว อย่างที่สาม
เออ
คือเรื่องของความเชื่อ
อืม
ความเชื่อในเรื่องของมุมมองเราต่างกัน
อืม
ผมเป็นคน ไม่สายมูอะพี่
อ๋อเชื่อในตัวเอง
ตัวเองก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเชื่อถือนะ <laughs> ผมเชื่อในพระพุทธศาสนา
อ่าอ่า
เชื่อในการแบบทำความดี
อ่า
ทำบุญ
สวดมนต์ทำบุญ
เชื่อในเรื่องของการทำดีให้กับทุกคน
อ่า อืม
ไม่ว่าจะศาสนาอื่นด้วย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าผมจะไม่ได้ไปไหว้จุดธูปหรือว่าขอหรือว่าสักหน้าหรืออะไร
อืม ไปบนไปอะไรไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ทาง
อ่าฮะ
เหตุผลที่เลิกน่ะมันไม่ใช่เพราะเขานะเป็นเพราะผมเองก่อนที่จะเลิกกันนะผมทำตัวไม่ดีคือผมเอารถของเขาอะขับไปรับผู้หญิงไปกินข้าว
เออก็ไม่ดีจริงๆ <laughs> เออเออ
ก็ต้องยอมรับขอโทษ แต่เพราะเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเพราะเราอยู่
เออ แล้วไม่ขับรถเราพาผู้หญิงไปกินข้าวถ้าเอารถตัวเองไปยังความผิดน้อยลงนะ
คือ เราอยู่จนเราอึดอัดอะตรงที่ว่าไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงแล้วก็
เออเออ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นมาแล้ว เราไม่รู้เราเป็นใคร
อืมอืม
มันหมดเขาเรียกอะไรอะมันหมดความรู้สึกว่าฉันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
อืมอืมอืม
อึดอัดก็เลยแบบอยากลองหาคนคุยให้มันสบายใจ
เหมือนแบบฉันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อ่านละคุยก็เหมือนคุยคนละภาษา
อืม อืม
ก็เลยเหมือนแบบเอ้ย มีคนมาคุยด้วยก็ลองไปเหมือนระบายความเครียดความในใจแต่ไม่ได้แบบไปนอกกายนอกใจ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ไม่ ได้มีเรื่องเซ็กมาเกี่ยวข้อง
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่ารู้นะว่าผู้หญิงที่เข้ามาเขาก็พยายามยั่วแต่เราไม่ได้ไปมีเซ็ก
คือเราก็ยังรักแฟนเราแหละตอนนั้นที่เราทำผิดนะแต่ก็รักแฟนแหละ
แต่ก็ผมก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกมือถือล็อกอะไรนะ
เออเออ
เขาก็เห็นแหละ
เออเห็นข้อความอะไรเงี้ยอ่าสุดท้ายก็เลยเลิกกัน
เขาก็เลิกเลยใช่ ก็เป็นความผิดเราครับ
เอางี้ฟิล์มถ้าเกิดฟิล์มจะมีแฟนอีกสักคนหนึ่งอะ ฟิล์มอยากได้ผู้หญิงแบบไหนวะเอาแบบหน้าตาเลยนะสเปคแบบไหน type แบบไหนนิสัยแบบไหนถ้าเลือกได้เข้ามา include เข้ามาในชีวิตเราที่จะเป็นคู่ชีวิตเราเนี่ย
ผู้หญิงญี่ปุ่นก็สวย ผู้หญิงไทยก็สวย
<laughs>
คนฝรั่งก็สวยใครก็ได้อะมันก็ได้หมดทั้งนั้นแหละ
เอาจริง
<laughs>
นี่ตอนที่เอาฟิล์มมาออกเนี่ยมีคนทักเราว่าฟิล์มนี่มันโสดหรือมันเสือคนเขามองว่าคุณเป็นเสือเอาจริงถ้าเกิดอันนี้คือตั้งใจจะมีครอบครัวไหมแบบมีการวางแผนแล้วอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีผู้หญิงที่อยู่ด้วยเป็นคนสุดท้ายตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ตั้งใจมีครอบครัว
วัยนี้เลยไหมเดี๋ยว
จริงๆควรมีตั้งนานแล้ว
เออเออเออ
เคยมี Passion กับเรื่องนี้พี่เคยมี passion กับเรื่องของการมี
อืม อืมครอบครัว
สถานะครอบครัว
อืมอืม
มีบ้านมีรถแล้วก็มีลูกมีหมาหนึ่งตัวอย่างเงี้ย
รถเออ เออ เออเออ
อยู่บ้านต่างจังหวัดกันมีความสุขเคยมี
ครับ
passion เรื่องนี้อยู่
แล้วทำไมตอนนี้มันหายไปเหรอหรือว่ายังมีอยู่
มันไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นละ
ไม่อยากเป็นยังไงอะไม่อยากใช้ชีวิตยังไงอะ
คือผมไปบวชมาด้วยหลังจากที่เจอปัญหาชีวิตหลายอย่างอะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ไปบวชยาวเลย
บวช15 วันทั่วไป30 วันอะ
4-5 เดือน
4-5 เดือนเลย <laughs> ไม่บวช4-5
4-5 เดือนใช่
เดือน
4 เดือนครึ่งอะ4 เดือนครึ่ง
โอ้โหพรรษานะเว้ย
4 เดือนครึ่งอยู่วัดที่โคราชที่หนึ่ง
อืม
ย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดจันทบุรีอีกที่หนึ่ง
อันนี้บวชจริงจังเลยดิ
บวชวัดป่าด้วย
เออเออเออ
จริงจังแล้วก็มันเหมือนเคลียร์สมองตัวเองไปเหมือนกันอะ
มันยังไม่เคลียร์เมื่อกี้ฟิล์มอยากได้แบบไหนเข้ามาถ้า recruit ได้อ่ะหน้าตาอ่ะฟิล์มเป็นคนชอบผู้หญิงหน้าตาแบบไหนรูปร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหน
ตอนนี้พี่มันไม่มีสเปคเลยอะ
เออ เอาถ้าเมื่อก่อนถ้าแบบผู้หญิงไทยเนี้ยชอบมองคือ
อ๋อแล้วเป็นเมื่อก่อนเหรอ
ต้องยังไงอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อน
ผมชอบผู้หญิงออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอ๋อ
ผมชอบผู้หญิงที่เวลาอยู่ที่ฟิตเนสอะ แล้วเราจะเห็นเขาหุ่นดีๆมัดผมแล้วออกกำลังกายอะ
เออ เออเออ
ผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมชอบ
เออหน้าตาหน้าตา
หน้าตาไม่ได้มี type ขนาดนั้นพี่
เออเออ
หน้าตาไม่ได้มี type ขอแค่ตื่นเช้าส่องกระจกมาแล้วมันไม่ได้ตกใจเกินนะก็โอเคแล้ว
เออ อ่ะแล้วตอนนี้เอาจริงๆแล้วอยากได้แบบผู้หญิงแบบไหนเข้าไปในชีวิตนิสัยการอยู่ด้วยการ take care หรือว่าการดูแลเอาใจใส่เราอยากได้แบบไหนเลยเผื่อเขาดูเราอยู่ไงเผื่อเขาดูเราอยู่แล้วเขาเป็นแบบนั้นเขาจะได้แบบว่า direct IG มาหาเฮ้ยเธอเราเป็นแบบที่เธอต้องการนะ มึงช่วยสนใจกูหน่อย
ไอ้เดียว
เออเออโอ้โหเป็นผู้ชายรักแมวขึ้นมาซะงั้นน่ะ
ไอ้เดียวไอ้เดียว
โอ้โหเป็นผู้ชายรักแมวขึ้นมาซะงั้นน่ะเออเออเออ
ไอ้เดียวโอ้ยยยตอนนี้ไม่มี
เอาจริง
type พี่ไม่มี type จริงๆคือ
อ่ะถ้าเลือกอยากได้คนแบบไหน
พอมันผ่านความรักแต่หลายๆแบบมาพี่
อืม
ผมก็เคยเป็นแบบเสืออย่างที่พี่ว่าด้วย
อืมอืมอืม
เคยแบบที่ไม่มีสถานะนะแต่ก็ไปเรื่อยเพราะงั้นถ้าเกิดจะมีคนเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งอะนะ
อืม อืมอยากได้แบบไหนแม่ของลูกคุณเป็นไงวะ
ผมอยากได้คนที่เขาเข้าใจตัวเองก่อนตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
อืม
แล้วเขามีผมเพื่ออะไรแล้วมีผมแล้วไม่จำเป็นต้องมาเกาะติดกับผมอะ
อืม
ต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่ขอแค่รู้ว่ากันและกันอยู่
เรามีสถานะเป็นสามีภรรยากัน
ใช่มันจะไม่วุ่นวายอย่างเช่นผมทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
อ่าฮะ
บางทีไม่ได้กลับบ้านหรือว่ากลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มีมาการมาโวยวาย
ก็คือจะไม่มีการระแวงกัน
อยากให้เขาเข้าใจ
แล้วคุณจะเจ้าชู้ไหมคุณจะหยุดเจ้าชู้ไหมเพื่อผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดคนนี้เขาเข้าใจในตัวคุณว่าคุณทำงานแบบนี้ ใช้ชีวิตอย่างนี้คุณจะแบบปิดตัวเองไหมเพื่อเขา
ตอนนี้ทุกคนคิดว่าผมเจ้าชู้หมดแล้วนะเนี่ยเจ้าชู้ของพี่คืออะไร
เจ้าชู้คือแบบ มีแฟน ยังไปกินข้าวคนอื่นอยู่ ยังไปใช้ชีวิตดูหนังกับคนอื่นได้อยู่อะไรเงี้ยคือบางอย่างเว้ยมันสามารถทำกับแฟนได้อย่างเดียวรักเขาได้คนเดียว นอนกับเขาได้คนเดียวหรือว่ากินข้าวจริงก็กับเพื่อนได้แหละแต่ว่ามันต้องแน่ชัดว่าคนนั้นคือเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยๆให้เกียรติเขาเฮ้ยเธอเดี๋ยวฉันไปกินข้าวกับเพื่อนคนนี้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องรับรู้ได้โดยที่ไม่ได้ถูกปิดบังอันนี้คือเรามองว่าอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอย่างนี้ได้แต่ไม่เรียกว่าเจ้าชู้เพราะว่าแฟนรู้ไงรับรู้หมด
อืม
หรือไม่ก็อ่ะ ไปกับเพื่อนคนนี้เพื่อนผู้หญิงก็ได้นะแต่แฟนเราไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนคนนี้รู้จักกับแฟนเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยเรียกว่าไม่เจ้าชู้
ตอนนี้ที่ยังไม่มีแฟน เหตุผลในใจจริงๆลึกๆอะนะครับ
อืม
มันคงเป็นเรื่องของแบบ ยังรู้สึกผิดอยู่ด้วยพี่
อื
มันก็เลยยังไม่อยากมีแฟน
ม อืมมันยังลืม move on จากคนเก่าไม่ได้เหรอ
move on ได้เพียงแต่ว่ายังรู้สึกว่าเราไม่อยากทำผิดกับใครอีกแล้ว
อืม อืมอืมอืมถ้าตอนนี้มันไม่มีสถานะก็รู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไร
อืมอันเนี้ย
ที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ตอนนี้ก็เลยยังไม่อยากคบใครด้วยพี่
อ่ะ อืมอืม
นอกจากรู้สึกผิดกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยาก จะมีแฟน
อืม
เพราะว่าการมีแฟนนี่บัส มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายการมีแฟนอะ
<laughs> เข้าใจ
พี่เข้าใจปะ
เอออย่างน้อยก็กินข้าว
เออ มันจะมีค่าใช้จ่ายการมีแฟนเกิดขึ้นแล้วตอนเนี้ยผมกำลังอยากจะทำตัวเองให้เป็นมากกว่าที่เป็นอยู่คือต้องการเริ่ม
เออเออ ก็คืออยากจะสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่ ต้องการจะเริ่มอะไรที่มันจริงจังมากขึ้น
อืมอืม
ในเรื่องของการเปิด ร้านจริงจังละและในเรื่องของการซื้อ
อืม
อสังหาให้มันมากขึ้น
อืมอืม
เพราะงั้นตอนเนี้ย ยังไม่รู้สึกอิน กับคำว่าแฟนเลย
อืมอืม รู้สึกอยากจะเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อรับเขาคนนั้นเข้ามาในอนาคต
ถ้ามีก็ดีที่ผมบอกว่าเข้าใจอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าต้องมานั่งเข้าใจว่าผมเป็นคนยังไงนะแต่เข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไรจากผม
เออเออ
เป็นแบบนั้น
อ๋อ เออเออ
แล้วมันจะไม่เดือดร้อน
อืม
สมมติว่าพี่กับผมเนี้ยเราจะคบกันเป็นแฟนกันอะพี่รู้ตัวเองอยู่ว่าทุกวันนี้พี่เป็นคนยังไง
อืม อืม
แล้วผมอะมีความจำเป็นกับพี่แค่ไหน
อืม
พี่จะไม่เรียกร้องอะไรเลย
เออ
มันเป็นร้อยกับร้อยเจอกันอะแล้วมันเติมไปเรื่อย
คือ เราอยากได้แฟนแค่สถานะแฟนให้เรามีเหมือนครบจิ๊กซอว์ในชีวิตแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาชีวิตของเขามา
ๆใช่
อยู่บนตัวเรา
ใช่คือ
เออ
ผมอยากให้มันเป็นจิ๊กซอว์ที่ไม่ใช่มาเติมเต็มอะแต่เป็นจิ๊กซอว์ที่เต็มแล้วทั้งคู่อะแล้วพร้อมที่จะแบบแชร์พลังงานดีๆเข้าหากันนะ
อืมอืม
เออ
เข้าใจเลย
มันไม่ใช่เพลงแบบไม่ใช่เหมือนแบบความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นมันจะจบไวมาก
เออเออเออ คือไม่ได้อยากให้แบบมีแฟนเพราะว่าอยากมีแฟน
ใช่เออพี่คำนี้สุดยอดมากคิดได้ไงวะเนี่ยเก่งเหมือนกันนะ
ไม่ได้เออไม่ได้อยากมีแฟนเพราะว่าแค่อยากมีแฟนคืออยากให้มันแบบบังเอิญว่ามันเป็นเรื่องที่มันคลิกกันพอดี
อืมใช่
มันเข้าใจมันกลมๆกันพอดีก็เลยอ่ะอันเนี้ยตกลงเราคบกันนะ
ใช่อยากอย่างนั้น
เพราะฉันเอออ๋อ
อยากอย่างนั้น
อยากได้อย่างนั้นอยาก
อย่าเพราะเหงาไม่เอาไม่เอาอย่าเพราะเหงา
เออ อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้หญิงที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเขาดูฟิล์มอยู่อ่ะเขาอยากจะเข้ามาคุยกับฟิล์มเขาอยากจะเข้ามา inbox หาเขาอยากจะเข้ามาแบบว่าเฮ้ยเธอจะอยากทำความรู้จักถ้าเขาอยากจะเข้ามาในตัวฟิล์มแล้วเขาจะได้ฟิล์มในเวอร์ชั่นแบบไหนกลับไปอ่ะคุณจะเป็นแฟนในเวอร์ชั่นไหนถ้าถึงวันนั้นคุณเจอคนนั้นแล้วอ่ะ
ขอคิดแป๊บพี่โหเรื่องนี้ยาวเนี่ยคิดก่อน
เพราะว่าหนึ่งคุณอยากได้ละผู้หญิงแบบนี้
เมื่อยไม่ใช่อะไรหรอกขอนั่งเงี้ย
เออ มึงนี้เป็นคนที่สัมภาษณ์กูแล้วหลุกหลีกที่สุดเลย อ่ะคืออยากจะถามว่าเราอ่ะมีความต้องการไปหมดแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติเขาเข้ามาหาเราอ่ะพุ่งตรงมาหาเราอ่ะเขาจะได้แฟนแบบไหนกลับไปวะมันก็แฟร์ๆนะเว้ยอ่ะมึงอยากได้อย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้แหละคบกับฟิล์มต้องเป็นอย่างนี้ต้องการจากฟิล์มแค่นี้เองไม่ได้มันต้องการอะไรจากฟิล์มเลยขอแค่ฟิล์มรักเขาแล้วถ้าเขาแบบนั้นคนนั้นเข้ามาปุ๊บเขาจะได้แฟนแบบไหนจะได้ฟิล์มเวอร์ชันไหนกลับไป
เขาจะได้ผู้ชายที่เป็นคนไม่ใช่อะไรก็ได้ก็ไม่ได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วแล้วเราชัดเจนแล้ว คุณจะได้สิ่งที่คุณอยากได้ทันทีประมาณนั้น
ถ้ามันใช่คือฟิล์มก็ทำให้ทุกอย่างได้
ใช่ถ้าเราคุยกันแล้วเราคลิกกันได้
อืมอืม
แล้วเราคุยกันว่าแบบนี้มันไปด้วยกันได้มันโอเคมันปรับหากันได้ปุ๊บคุณจะได้สิ่งที่คุณชอบทันทีเลย
อืม ฟิล์ม take care แฟนขนาดไหนถ้ามีแฟนถ้าคนนั้นมันใช่ละ
ถ้าผมทำได้นะ
อืมอืมอืม
สุดความสามารถผมอะคือเรียกว่าได้ว่าระดับเจ้าหญิงเลย
เออที่จริงมันน่าสนใจนะที่จริงผู้ชาย type ฟิล์มแม่งน่าสนใจคือแม่งเหมือนจะเข้าใจยากแต่ก็จริงเข้าใจไม่ยากถ้ารู้ว่าความต้องการคืออะไรมันเหมือนจะเข้าใจง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะเว้ย อ่ะโอเคถ้าใครอยากรู้จักฟิล์มมากขึ้นเนี่ยเข้าไปดูฟิล์มได้จากที่ไหนบ้าง YouTube Facebook หรือว่า IG หรืออะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
มีหมดเลยครับครบเลย
อ่ะเอา Facebook IG แล้วกัน
พิมพ์ว่าฟิล์มขจรนะครับในทั้ง Facebook แล้วก็ IG
อืม
IG เป็นภาษาอังกฤษ
เออ
ถ้า Facebook เป็นภาษาไทยก็เจอ
อ่าฮะ
หรือว่าใน TikTok ก็ฟิล์มเองพิมพ์ว่าฟิล์มเองก็จะเจอครับ
อ่าฮะ ในนั้นมีอะไรบ้างในนั้นมีอะไรบ้างพวกในโซเชียลจะเจอฟิล์มแบบไหน
ในนั้นก็ จะเจอผมในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นตัวตนในโซเชียลเนาะ
อืมเขียนหน้าทาปากยืนเต้นรูเสา
ก็อาจจะดูให้มีความสุขบางทีเติมนมแล้วเขียนอะไรไม่ใช่
<laughs>
มันก็จะเป็นตัวตนที่เอาไว้ขายงาน
เออเออเออ
เอาไว้ขายงานรูปมันจะดูเท่ๆบ้างดูตลกบ้าง
เออ หน้าหมั่นไส้ป่ะดูหน้าหมั่นไส้
ประมาณนั้นน่าหมั่นไส้บ้างเพราะบางทีก็หล่อเกินไปด้วย อะไรวะพี่ชงไปเนี่ย
<laughs> คุณระเบื่อมึงจริงเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
แต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้จักกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ใครก็ได้ทำเสือให้เป็นแมวนะรับรอง ได้น้องคนนี้ไปแน่นอนอ่ะผมเชื่อว่าแบบฟิล์มเอาจริงคุณก็น่าสนใจนะถือว่าเป็นไทยที่น่าสนใจ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากมีแฟนแบบนี้น่าค้นหาดีอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะค้นหาเจอหรือเปล่าไงก็ฝากฟิล์มนะฮะคนโสดประจำ EP ด้วยหวังว่าเขาจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วก็ขอบคุณฮะ Coffee Light by มนตานะเนี่ยร้านสวยๆแบบนี้นี่ เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้ถ่ายทำ EP นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วถ้าเกิดชอบนะฮะ EP นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางเลยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะฝากแชร์มาเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็คนโสดประจำ EP ต่อไปจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือจะเป็นใครติดตามได้ที่นี่ครับคนโสดอยู่ทางนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คนโสดอยู่ทางนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ